Don't seek happiness. If you seek it, you won't find it, because seeking is the antithesis of happiness. จงอย่าแสวงหาความสุข ถ้าท่านแสวงหา ท่านจะไม่พบ เพราะการแสวงหาคือสิ่งที่ตรงกันข้ามกับความสุข หัวข้อที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้คือเรื่องของความสุขครับ แต่ก่อนที่ผมจะพาคุณผู้ฟังเข้าไปในเนื้อหา ผมมีบางเรื่องราวอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดตาม สมมุติว่าหากเราอยากจะประสบความสำเร็จ เราก็จะต้องโฟกัสและจดจ่อกับความสำเร็จมีวินัยมีความเข้มงวดใช่ไหมครับ หากเราอยากจะร่ำรวยมากขึ้น เราก็ต้องโฟกัสในการหาความมั่งคั่ง สร้างความมั่งคั่งในชีวิต แต่พอผมพูดถึงความสุข เรากลับไม่สามารถที่จะโฟกัสที่จะหาความสุขได้ เพราะมันหาไม่เจอ คุณผู้ฟังสงสัยไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเป็นเพราะอะไร ความสุขเป็นสิ่งหนึ่งที่เรายิ่งหา เรายิ่งไม่เจอครับ นี่แหละครับคือความย้อนแย้งของความสุข และวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาคำตอบกันครับว่าแท้จริงแล้วความลับหรือสิ่งที่เราต้องรู้เกี่ยวกับเรื่องของความสุข มันคืออะไร ดังนั้นใน episode นี้จึงเป็นโอกาสดีที่ผมจะพาคุณผู้ฟังมาทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของความสุขครับ The less you seek, the more you will find. The happiness paradox. ความสุขยิ่งค้นหาน้อยลง คุณจะยิ่งเจอมากขึ้น
Listening to The Library Podcast on The Philosophy.
สวัสดีคุณผู้ฟังกันอีกครั้งนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Library Podcast ในช่วง The Philosophy ครับ ใน episode นี้ครับอย่างที่เราได้เห็นหัวข้อกันคือเรื่องของความสุข ผมมีโอกาสได้ฟังบทเรียนจากคุณไอเซลแกงเงอร์ครับ และผมก็เลยอยากจะเอามาแปลผ่านบทความของช่อง The Library ให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ไปกับผม ต้องบอกก่อนว่าทุกปรัชญาที่ผมเอามาลงคือสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่ามันสามารถยกระดับตัวตนของผมได้ ผมเลยตั้งใจที่จะถ่ายทอดให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ไปกับผม เรามาเริ่มกันตรงนี้ครับ สมมุติว่าถ้าผมบอกให้คุณผู้ฟัง อย่านึกถึงช้างสีน้ำเงิน ในหัวของคุณผู้ฟังมันจะมีอะไรผุดมาครับ ช้างสีน้ำเงินใช่ไหมครับ ถามว่าเราเคยเห็นช้างสีน้ำเงินหรือเปล่า ไม่เคย แต่พอผมบอกว่าอย่าคิดถึงช้างสีน้ำเงิน เราจะคิดถึงมันได้อย่างง่ายดายเราห้ามไม่ได้ด้วย นี่คือสิ่งที่แปลกของจิตวิญญาณของเรา ทีนี้ลองจินตนาการว่าช้างสีน้ำเงินเป็นความทุกข์ของเรา ความไม่พอใจในชีวิต ความหงุดหงิดสิ่งที่คุณไม่อยากเจอในชีวิต ยิ่งคุณไม่อยากที่จะคิดถึงความทุกข์เหล่านั้นมากเท่าไหร่ คุณจะยิ่งเจอ นี่คือความจริงที่เราเจอกันใช่ไหมครับ ด้วยสาเหตุนี้ครับ ช้างสีน้ำเงินตัวนี้สื่อสารถึงคำว่า blue ครับ blue ในอีกนัยสำคัญหนึ่งแปลว่าความเศร้า อันนี้คือทางภาษาอังกฤษ แน่นอนว่าไม่มีใครชอบความรู้สึกเป็นทุกข์ ไม่มีใครชอบความรู้สึกเศร้า และเมื่อเรากำลังเจอกับความทุกข์ เรามักจะพยายามไม่คิดถึงมันหรือกำจัดมันออกไป สุดท้ายแล้วผลลัพธ์ก็คือเราล้มเหลวในการจัดการกับความทุกข์ หรือพูดได้อีกอย่างก็คือยิ่งเราพยายามผลักมันออกไป ช้างสีน้ำเงินตัวนั้นก็ดูเหมือนจะขยายใหญ่ขึ้น ยิ่งเราต่อสู้กับสภาวะจิตใจด้านลบ ความวิตกกังวลความเศร้าอาการเหล่านั้นจะมีเพิ่มมากขึ้น อันนี้คือปรัชญาแรกของความทุกข์ครับคุณผู้ฟังเริ่มเข้าใจแล้วว่าความทุกข์มันจะมี pattern ยิ่งเรายิ่งอยากกำจัด มันจะยิ่งมาหาเรา ทีนี้พอพูดถึงความสุขล่ะ ถ้าเป็นเรื่องของความสุข ยิ่งเราอยากมีความสุขมากเท่าไหร่ โอกาสที่เราจะประสบความสำเร็จ จะยิ่งน้อยลงครับ แต่เมื่อใดก็ตามถ้าเราหยุดปรารถนาความสุขแล้วเลิกหาความสุขเลยไปทำอย่างอื่น เรากลับเจอใช่ไหมครับ นี่คือความสุข ความสุขจะเหมือนผีเสื้อ ยิ่งคุณพยายามไขว่คว้า มันจะยิ่งบินหนีไป แต่ถ้าคุณหยุดนิ่ง มันอาจจะบินมาเกาะบนไหล่ของคุณ โดยที่คุณไม่รู้ตัวเลยก็ได้ แล้วสิ่งเหล่านี้มันมีกระบวนการอย่างไร เหตุใดความสุข บางทีมันเกิดขึ้นได้ยาก บางทียิ่งหายิ่งไม่เจอ มีคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์หรือเปล่า ว่าเหตุใดความอยากและการค้นหาความสุข จึงลดโอกาสที่จะค้นพบความสุขมากขึ้น ดังนั้นใน episode นี้ครับคุณผู้ฟัง ผมจะพาคุณผู้ฟังมาเจาะปริศนาเกี่ยวกับเรื่องของความสุขล้วนๆเลยครับ เรามาเริ่มกันที่หัวข้อที่ 1 ก่อน The Happiness Paradox ครับ ปฏิทัศน์แห่งความสุข หรือความจริงอันย้อนแย้งของความสุข หากเราอยากจะเข้าใจความสุขมากขึ้น เราจะต้องไขปริศนาข้อนี้ให้ได้ มีนักเขียนชาวอเมริกันท่านหนึ่งครับ นาธานียล ฮอทรอนครับ เขียนไว้ในสมุดบันทึกส่วนตัวเล่มหนึ่งของเขาว่า ความสุขในโลกนี้เกิดขึ้น โดยบังเอิญครับทำให้มันกลายเป็นเป้าแห่งการไล่ล่า เพราะว่าเราไม่สามารถดึงดูดความสุขมาได้ตามที่ใจต้องการ เราจึงอยากที่จะไล่ล่า และการไล่ล่านั้นทำให้เราไม่มีทางบรรลุถึงความสุขนั้น ในวิดีโอของคุณไอเซลแกงเงอร์ครับเขาได้บอกว่าไม่ว่าเราจะแสวงหาสิ่งใดก็ไม่มีการรับประกันว่าความสุขจะเป็นผลมาจากสิ่งนั้น นี่จึงเป็นเหตุผลที่ผมถามคุณผู้ฟังตอนแรกว่า หากเราอยากจะประสบความสำเร็จเราจะทำอย่างไร เราก็จะจดจ่อ เราจะโฟกัส เราจะเรียนรู้ให้มากขึ้น หากเราอยากจะรวยเราก็จะเรียนรู้เรื่องการเงิน สร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง แต่พอเป็นเรื่องของความสุข มันจะมีความรู้สึกว่ามืดแปดด้านครับ ไม่รู้จะทำยังไง เราอาจมีความคาดหวังถึงความสุขอันเป็นผลมาจากการกระทำบางอย่าง แต่ในหลายกรณีความคาดหวังเหล่านี้ไม่สอดคล้องกับความจริงครับ มีตัวอย่างหนึ่งที่บทความนี้เขาได้ยกมาก็คือ สมมติว่าเราอยากมีความสุขมากเลย เราไปสังสรรค์กับเพื่อน ในระหว่างการสังสรรค์นั้น เราอาจจะสนุก เราอาจจะมีความสุข แต่ถ้าพูดถึงระยะยาวล่ะทำไมเราถึงกลับรู้สึกผิด เรากลับรู้สึกว่าการสังสรรค์อาจไม่ได้ตอบโจทย์กับชีวิตที่เราปรารถนา นี่คือ happiness paradox ครับ ทีนี้คุณผู้ฟังเริ่มเข้าใจกลไกของความสุขมากขึ้นแล้ว เรามาดูหัวข้อที่ 2 Paradox of Hedonism ในข้อนี้เรามาดูกันว่า Paradox of Hedonism คืออะไร ชื่อนี้ครับตั้งขึ้นครั้งแรกโดยคุณเฮนรี่ซิดวิกนักปรัชญาและนักเศรษฐศาสตร์ชาวอังกฤษเขาอธิบายไว้ว่า Paradox of Hedonism คือการแสวงหาความสุขอย่างมีสติ ยิ่งเราอยากค้นหามากเท่าไหร่ เราจะยิ่งเหลือที่ว่างให้มีโอกาสสัมผัสกับประสบการณ์นั้นน้อยลงครับ สมมตินะครับ คุณผู้ฟังไปเที่ยวเพื่อที่จะค้นพบความสุข ซึ่งการที่อยากจะค้นพบความสุขจะทำให้คุณไม่สามารถซึมซับประสบการณ์ในการเดินทางครั้งนั้นได้อย่างเต็มที่ครับ และคุณก็จะไม่มีความสุข หรือจะพูดได้อีกอย่างหนึ่งก็คือ หากความสุขกลายเป็นสิ่งที่เราแสวงหาเพียงอย่างเดียว เราอาจกำลังปิดตาตัวเองในการตั้งเป้าหมายในมิติอื่นๆครับ หากผมเอาหนังสือ Man's Search for Meaning ของ Viktor Frankl ครับเขาบอกไว้เลยว่า มันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะแสวงหาความสุขโดยตรง มันต้องเป็นสิ่งที่ตามมาจากกระบวนการบางอย่าง ซึ่งหมายความว่าไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณผู้ฟังทำความสุขไม่ควรเป็นเป้าหมายครับ แปลกไหมครับ มันดูแปลกมากเลย แต่ความสุขเป็นผลพลอยได้จากการกระทำของเรา ซึ่งเราไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดขึ้น ยิ่งคุณไม่ได้ตั้งใจแล้วไปโฟกัสกับอย่างอื่นที่ไม่ใช่ความสุขมากเท่าไหร่ คุณมีแนวโน้มที่ความสุขจะมาเจอครับ คุณไม่ได้ไปเจอความสุข ความสุขมาเจอเราครับ คุณฟรังเคิลครับ ผู้ผ่านประสบการณ์เป็นเชลยสงครามในค่ายกักกันนาซี ถ้าคุณผู้ฟังมีโอกาสได้ฟังหนังสือ Man's Search for Meaning จะเข้าใจกันดีว่าการตกเป็นเชลยสงคราม มันโหดร้ายขนาดไหน คุณฟรังเคิลครับเขาได้แย้งว่าความสุขเป็นผลพลอยได้จากการอุทิศตนเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองครับ คุณผู้ฟังขีดเส้นใต้ประโยคนี้ได้เลย ยิ่งเราทำบางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเองมากเท่าไหร่ เช่นอะไร การให้ การเป็นผู้ให้ เราไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง การมีเป้าหมายบางอย่างที่อยากจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง ยิ่งเราอยู่ในกระบวนการของการทำเป้าหมายเหล่านั้นมากเท่าไหร่ คุณมีแนวโน้มว่าความสุข จะมาเจอครับ แน่นอนเราไม่ได้สบาย บางเป้าหมายเนี่ยจะต้องใช้ความทรหดสูงมาก แต่ท้ายที่สุดแล้วคุณจะมีความสุขจากการกระทำเหล่านั้นครับ นี่จึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคนที่ประสบความสำเร็จหลายคนชอบที่จะทำงานหนัก ชอบที่จะออกกำลังกาย มันเป็นเรื่องแปลกมากครับ สมมติว่ามีคนคนหนึ่งชอบวิ่งมาราธอนมากเลย หากคุณผู้ฟังเคยวิ่งเนี่ยแล้วเป็นคนที่ไม่ได้ชอบวิ่งจะเข้าใจกันดีว่าการวิ่งบางทีมันก็ทรมานมาก แต่คนที่เขาวิ่งมาราธอนเนี่ยจริง ๆ มีคนกลุ่มนี้เยอะมาก เขารู้สึกมีความสุขจากการได้วิ่งครับ แน่นอนในช่วงเวลาวิ่งเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกทรมานร่างกาย แต่หลังจากนั้นเขารู้สึกมีความสุข ความสุขมาเจอกับพวกเขาพอดี หรือแม้แต่บางทีการทำในสิ่งเหล่านั้นกลับทำให้เขาได้ค้นพบความหมายของชีวิตขึ้นมาครับ ซึ่งนั่นคือการมีจุดประสงค์ที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเขาเอง ผมจึงขอยก quote ของคุณฟรังเคิลครับ เขาได้กล่าวไว้ในหนังสือว่า "Happiness cannot be achieved directly, and therefore it should not be the focus of our actions. To get it, we should stop caring about it." ความสุขไม่สามารถบรรลุได้โดยตรงอย่างแน่นอน ดังนั้นจึงไม่ควรเป็นจุดสำคัญของการกระทำของเราในการไล่ล่าหาความสุข และเพื่อที่ท่านจะได้มันมา ท่านควรเลิกสนใจความสุขตั้งแต่ตอนนี้ ยิ่งคุณแสวงหาน้อยเท่าไหร่ คุณจะยิ่งพบมากขึ้นครับ ในข้อ 2 นี้ตรงๆครับ The Paradox of Hedonism ผมพาคุณผู้ฟังมาที่หัวข้อที่ 3 The Paradox of Pursuing Happy ความย้อนแย้งในการไล่ล่าหาความสุขครับ ผมเอางานวิจัยมาให้คุณผู้ฟัง ในงานวิจัยในปี 2021 ครับ ชื่อว่า The Paradox of Pursuing Happy ครับ โดยคุณเฟลิเซีย เซวาส และเบรดฟอร์ด เขาได้อธิบายรายละเอียดไว้แบบนี้ครับ เขาได้อธิบายไว้ว่าปกติแล้วยิ่งบางคนมุ่งมั่นเพื่อเป้าหมายมากเท่าไหร่ พวกเขาก็จะมีโอกาสบรรลุเป้าหมายมากขึ้นเท่านั้นอ่ะอันนี้เป็นกฎฟิสิกส์เป็นความจริงที่เราเจอ แต่อย่างไรก็ตามตรรกะนี้ใช้ไม่ได้กับความสุขเสียซะงั้นครับ นี่แหละครับ จึงมันเปรียบเสมือน bug ของชีวิต ความสุขบางทีเหมือน bug ของชีวิตครับ ที่มันไม่สอดคล้องกับกฎฟิสิกส์หรือกับกฎอื่น ๆ เลย มีหลักฐานเพิ่มเติมชี้ให้เห็นว่า การให้คุณค่ากับความสุขมากจนเกินไป ส่งผลกระทบเชิงลบต่อบุคคลคนนั้น ซึ่งมันดูมันย้อนแย้งมากใช่ไหมครับ นี่จึงเป็น the paradox ครับ ซึ่งนักวิจัยทั้งสองท่านนี้เขาก็ได้ยกตัวอย่างมาครับ มีหญิงสาวอยู่คนหนึ่งครับ เธอต้องการบรรลุถึงความสุขในชีวิต เธอก็ลองหาวิธีดูว่าทำอย่างไรถึงจะเจอความสุข ผู้หญิงคนนี้เดินทางท่องเที่ยวครับ เขาตั้งใจว่าเขาจะวางแผนเดินทางเพื่อที่จะไปเจอกับความสุขออกจาก comfort zone ตอนนั้นเธอตั้งความคาดหวังไว้ว่า การเดินทางครั้งนี้จะต้องทำให้เธอมีความสุขแน่ ๆ แต่ในระหว่างการเดินทางครับ มีอะไรที่มันผิดแผนเต็มไปหมดเลย มีความวุ่นวาย มันกลับกลายเป็นว่าผู้หญิงคนนี้ไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่จะมีความสุขในการเดินทางนี้ได้ หากคุณผู้ฟังลองสังเกตดูดีๆ ผู้หญิงคนนี้ตั้งเป้าหมายว่าอยากจะเดินทางเพื่อที่จะพบความสุข แต่พออะไรต่างๆ มันเริ่มผิดแผน เธอจะเริ่มรู้สึกวุ่นวาย เริ่มรู้สึกว่า เอ้ย เรามาทำอะไรที่นี่เนี่ย ผลจากงานวิจัยนี้ก็คือ การศึกษานี้อ้างอิงถึงงานวิจัยหลายสาย เขาพบว่าการไต่ตองถึงเป้าหมายแห่งความสุขของตัวเอง จะส่งผลในทางลบต่อสถานะปัจจุบัน ของคนคนนั้นครับ หากคุณผู้ฟังอยากจะทำงานอะไรก็ตาม เพื่อที่จะมีความสุข งานนั้นจะทำให้คุณไม่มีความสุขครับ และผลจากงานวิจัยนี้ก็ได้บอกเลยว่า ความสุขที่เป็นเป้าหมายหลักอาจผิดพลาดได้หลายวิธี ประการแรกหากเป้าหมายคุณสูงเกินไป และบางทีคุณไม่สามารถรู้เป้าหมายได้ คุณก็จะไม่มีความสุข เราน่าจะเริ่มมีคำถามแล้วว่า แล้วเราควรทำอย่างไรล่ะทำอย่างไรถึงจะพบเจอความสุขในชีวิตได้ง่ายที่สุด นี่คือข้อมูลที่ผมจะพาคุณผู้ฟังมาค้นหาด้วยกัน อันนี้เป็นวิธีการครับ บทความของคุณไอเซลแกงเงอร์ครับเขาได้อธิบายไว้ว่า ความจริงก็คือ ถ้าคุณคาดหวังต่ำลง ความผิดหวังก็จะน้อยลง ซึ่งนี่จะนำไปสู่หัวข้อสุดท้ายที่ผมจะพูดครับ ก็คือการทำทุกสิ่งโดยไม่คาดหวังหรือ doing without expectation อันนี้เป็นหัวข้อสุดท้ายและเป็นหัวข้อที่ผมอาจจะมองว่าเป็นแก่นที่สำคัญที่สุดในการค้นพบความสุข หรือให้ความสุขมาค้นพบตัวท่านครับ ในข้อนี้ครับ If you seek it, you won't find it because seeking is the antithesis of happiness. หากคุณแสวงหาคุณจะไม่พบ เพราะการแสวงหาคือสิ่งที่ตรงข้ามกับความสุข ต้องบอกก่อนว่าคำตอบที่ผมจะนำมาให้ไม่ใช่คำตอบที่ดีที่สุด แต่เป็นหนึ่งในวิธีที่เรียบง่ายในการให้ความสุขมาพบเจอกับตัวท่านเองครับ คุณไอเซลแกงเงอร์ครับเขาบอกว่าสิ่งที่คุณควรทำก็คือ ตั้งเป้าหมายที่คุณทำได้ ย่อยเป้าหมายออกเป็นเป้าหมายเล็กๆ และไม่คาดหวังว่าสิ่งที่คุณทำจะต้องบรรลุตามเป้าหมาย 100% ครับ เพราะอะไร การทำเช่นนี้ช่วยป้องกันไม่ให้คุณตั้งเป้าหมายที่ยากเกินไปหรือเป็นไปไม่ได้ที่จะสำเร็จ ซึ่งจะส่งผลเสียต่อสภาพจิตใจในภายหลัง และที่สำคัญก็คือ พยายามปล่อยให้ความสุขเป็นผลพลอยได้จากการกระทำไม่ว่าคุณผู้ฟังจะทำอะไรก็ตามทำตรงนั้น 100% สมมติคุณผู้ฟังกินข้าวโดยไม่ต้องให้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยมา distract โดยเฉพาะโทรศัพท์ หากคุณสามารถทำบางสิ่งบางอย่างโดยโฟกัสกับสิ่งนั้นได้ นี่คือวิธีที่เรียบง่ายที่สุดในการที่จะค้นพบความหมายและความสุขในการกระทำสิ่งเหล่านั้นครับ ตรงนี้เขาจึงได้ยกตัวอย่างจากปรัชญาสโตอิกครับ ชาวสโตอิกที่แสวงหาคุณธรรม ซึ่งแบ่งคุณธรรมออกเป็นปัญญาความพอประมาณความยุติธรรมและความกล้าหาญ มุมมองของชาวสโตอิกในเรื่องของความสุขเขาบอกไว้แบบนี้ครับ การใช้ชีวิตโดยทำตามหลักปรัชญาและพัฒนาคุณสมบัติเหล่านี้ จะนำไปสู่สภาวะแบบยูไดโมเนียครับหรือการเป็น best version ของตัวเอง สิ่งที่คุณควรจะพัฒนาในตัวเองก็คือ ปัญญา แน่นอนคุณจะต้องมีความรู้ คุณจะต้องมีปัญญาในการใช้ชีวิตมากขึ้น ความพอประมาณ ความพอประมาณคืออะไร ความพอประมาณคือการพึงพอใจในสิ่งที่คุณมี แต่ในขณะเดียวกันคุณก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะอยู่แค่ตรงนั้น แต่คุณขอบคุณสิ่งที่คุณมี ความยุติธรรม แน่นอนคุณจะต้องมีความยุติธรรม คุณจะต้องเป็นผู้ให้ในบางเวลา และความกล้าหาญ ถ้าคุณไม่มีความกล้าหาญที่จะทำในสิ่งที่คุณฝัน คุณก็จะไม่มีชีวิตเป็นของตัวเอง นี่คือสิ่งที่การที่เราจะเป็น best version ของตัวเองเขาได้แนะนำไว้แบบนี้ครับ ความสุขเล็กๆน้อยๆที่อาจมาจากเป้าหมายเหล่านี้จะเป็นโบนัสที่คาดไม่ถึง และจะส่งผลดีต่อตัวของเราในท้ายที่สุด ทีนี้ผมได้พูดถึงเรื่องของปรัชญาสโตอิกไปแล้ว ทีนี้ผมจะเปลี่ยนบริบทเป็นชีวิตประจำวัน หากเป็นชีวิตประจำวันเราจะสามารถเอาปรัชญาสโตอิกหรือเรื่องของการค้นพบความสุขมาทำให้มันเรียบง่ายได้อย่างไร ผมจะยกตัวอย่างแบบชีวิตประจำวันนะครับ การกินข้าวแบบเร่งรีบอย่างที่ผมได้พูดไปในตอนแรก การกินแบบเร่งรีบกับการกินแบบลิ้มรส ผมจะถามคุณผู้ฟังว่าการกินแบบไหนทำให้อาหารมื้อนั้นอร่อยกว่ากัน อันนี้ผมลองทำมากับตัวเอง ในช่วงหลังๆนี้ผมจะกินข้าวโดยที่ไม่มีอย่างอื่นได้ทำเลย ผมจะกินข้าวอยู่อย่างเดียว คุณผู้ฟังเชื่อไหมว่า ผมตอนแรกผมเบื่อครับ แน่นอนผมเบื่อมากเลย แต่หลังจากที่กินข้าวเสร็จ ผมรู้สึกว่าผมลิ้มรสกับอาหารจานนั้นได้ดีมากขึ้น ผมเริ่มรู้สึกมีความสุขกับกระบวนการในการกินข้าวมากขึ้น อันนี้ผมอยากให้คุณผู้ฟังลองทำมากเลย เพราะว่ามันมีผลกับชีวิตประจำวันของเราครับ อันนี้อาจจะเป็นคำตอบเล็กๆที่ซ่อนอยู่ในการค้นพบความสุข หรือถ้าพูดถึงเรื่องของการเดินทางหรือการไปเที่ยวครับ คุณไอเซลแกงเงอร์เขาได้บอกไว้ว่า แทนที่จะไปเที่ยวเพื่อให้รู้สึกมีความสุข ลองเปลี่ยนดูครับ ลองเปลี่ยนเป็นท่องเที่ยวเพื่อออกจาก comfort zone หรือไปเจอสิ่งที่ไม่คุ้นเคย พาตัวเองไปลำบากนั่นแหละครับ ผมอยากจะบอกคุณผู้ฟังว่าก่อนหน้านี้ผมไปเดินป่าที่ลพบุรีคือร้อนมาก และคือช่วงนั้นคลื่นความร้อนเข้ามาด้วย ผมบอกเลยว่าในช่วงเวลาของการเดินป่าเนี่ย โคตรเหนื่อยเลยครับ เหนื่อยมากด้วยผมเดินไปประมาณเกือบ 10 กิโล 18,900 แต่ผมรู้สึกว่าในช่วงระหว่างของการเดินและหลังการเดิน ผมรู้สึกมีความสุขมากเลย แต่มันไม่ได้สบายเลยนะครับ ผมรู้สึกทรมานตัวเองด้วย แต่ผมรู้สึกมีความสุข รู้สึกว่าได้ออกจาก comfort zone และผมไม่ได้ไปเดินป่าที่จะไปเจอความสุขด้วย ผมแค่อยากไปเดิน นี่คือความเรียบง่ายของความสุขครับ ยิ่งเราหายิ่งจะไม่เจอใช่ไหมครับ นี่แหละครับเราสามารถใช้บทเรียนนี้ในการเดินทางเพื่อหาความรู้เดินทางเพื่อออกจากสิ่งที่เราคุ้นเคย หรือหาแรงบันดาลใจในการทำงาน หาความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ แทนที่จะใช้เงินไปกับทรัพย์สินทางวัตถุโดยหวังว่ามันจะสร้างความสุขให้กับเราได้ เราสามารถใช้เงินนั้นเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นได้ และถ้าเราไม่พบความสุขเลยจากการกระทำของเรา อย่างน้อยครับ คุณผู้ฟังก็ได้ทำบางสิ่งบางอย่างที่ออกจากกรอบเดิมๆของตัวเอง คุณอาจจะได้ทำสิ่งที่ดีมากขึ้น และมีประสิทธิภาพโดยตัวมันเองอยู่แล้ว นี่คือสิ่งที่สำคัญกว่า จักรวาลนี้ไม่ได้สร้างให้พวกเรามาค้นหาความสุขครับ เพราะเดี๋ยวความสุขจะค้นหาเราเอง จักรวาลนี้สร้างให้เราทำบางสิ่งบางอย่าง ที่มันยิ่งใหญ่กว่าตัวเอง ผมพูดแล้วมันดูสายมูมากเลย แต่นี่คือความจริง ผมอาจจะเปลี่ยนจากจักรวาลเป็นธรรมชาติก็ได้ครับ เพราะทุกๆ ครั้งที่เราเป็นผู้ให้หรือให้อะไรกับใครบางอย่าง เรามีความสุขใช่ไหมครับ แต่ถ้ามองตามหลักคณิตศาสตร์คือเราเสียนะครับ เราเอาบางสิ่งบางอย่างออกไปจากเรา แต่เรากลับมีความสุขมากขึ้น นี่อาจจะเป็นความลับบางอย่างที่เรากำลังค้นหาอยู่ก็ได้ครับ นี่ก็เป็นบทเรียนเกี่ยวกับปฏิทัศน์ความสุขที่ผมเอามาจากคุณไอเซลแกงเงอร์ในช่อง YouTube ต่างประเทศนะครับ และผมเอามาแปลให้คุณผู้ฟัง ผมว่าคุณผู้ฟังน่าจะเข้าใจเรื่องของความสุขว่าจริง ๆ แล้วมันมีความเรียบง่ายมากกว่านั้น และบางทีเราไม่จำเป็นต้องค้นหาความสุขด้วย และถ้าคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอขอบคุณและเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาเรียนรู้เรื่องของความสุขด้วยกัน หากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้ให้ลึกซึ้งกว่านี้ครับและอยากเข้าใจเนื้อหาจริง ๆ คุณผู้ฟังสามารถซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับ เพราะการเรียนรู้จะทำให้ท่านเข้าถึงอิสรภาพจากข้อจำกัดของชีวิต หรือถ้าคุณผู้ฟังอยากเรียนรู้ผ่านการฟังครับ คุณผู้ฟังสามารถใช้แอปพลิเคชัน Storytel ในราคาพิเศษนะครับ เรามีความเชื่อในการสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้เหมือนกันครับ และในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และตัวผมเองขอลาไปก่อน ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับ สวัสดีครับ